ตอนนี้นะครับอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นที่จับตาของประชาชนนั่นก็คือคดีของสารวัตรซัวนะครับสารวัตรซัวที่มีการได้ออกมานะครับคือให้ออกจากราชการไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีการออกหมายจับสารวัตรซัวแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็มีเขาเรียกว่าภัยพัวพันอะไรหลาย ๆ อย่างโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยตามข่าวนะครับ ตามข่าวที่ออกล่าสุดนี่ครับก็มีข่าวออกมาแบบนี้ครับว่าคุณอัจฉริยะนะครับคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับแฉผัว ดาราสาวหอหีบนะครับ แฉผัวดาราสาวหอหีบเนี่ยช่องน้อยสีมือขวาสารวัตรซัวหอบหลักฐานจี้เอาผิดด่วนนะครับ อัจฉริยะนะครับหอบหลักฐานร้องสอท จี้เอาผิดสามีดาราสาว ชื่อย่อหอหีบนะครับ แห่งช่องน้อยสี มือฝาสารวัตรซัวยันนะครับไม่เกี่ยวมาเก๊า888 ขณะผบชสอท สัปดาห์หน้าชัดเจนแจ้งข้อหาใครเพิ่มนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่คุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับหอบหลักฐานไปร้องสอทจี้เอาผิดนะครับสามีของดาราสาว ชื่อย่อว่าหอเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นช่องน้อยสีด้วยนะครับมือขวาของสารวัตรซัวแต่ยันนะครับไม่เกี่ยวกับมาเก๊า888นะครับไม่เกี่ยวกัน เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบชสอท นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมร้องตำรวจสืบสวนสอบสวนกรมนะครับทางเทคโนโลยี ร้องตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับนำหลักฐานสามีนักแสดง หอหีบนะครับช่องน้อยสีเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ ให้ตรวจสอบโดยมีนะครับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผบชสอท พลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชติรองผบชสอท พลตำรวจตรีณัฐกรประภายนผบกสอท2เป็นผู้รับเรื่องดังกล่าว ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานของสามีนักแสดงตัวย่อว่าหอหีบ และกลุ่มดีเจที่พบว่านะครับเกี่ยวข้องกับการทำเว็บพนันออนไลน์มาให้ตำรวจสอทตรวจสอบและดำเนินคดี นอกจากนั้นยังมีข้อมูลของนายลูบี้ซึ่งพบว่าเป็นคนใกล้ชิดกับพันตำรวจโทวสวัฒน์ มุขครสกุลหรือสารวัตรซัวที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าหลังยื่นหลักฐานชิ้นนี้แล้วคาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสอท.จะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานและเข้าตรวจค้นเป้าหมายในเร็วๆนี้โดยหลักฐานที่นำมาให้ตำรวจสอบสวนในครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเว็บไซต์มาเก๊า888แต่ก็พบมีอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจและมีตำรวจที่ยังอยู่ในราชการเข้าไปเกี่ยวข้องอีกด้วยส่วนพี่น้องอีก3คนของเบนซ์ ของนายเบนซ์ก่อนหน้านี้ได้ให้ข้อมูลหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องและมีความเชื่อมโยงกันเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขอศาลให้ออกหมายจับในเร็วๆนี้ พลตำรวจโทวรวัฒน์เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่มีการขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีเพิ่มเติมโดยหลังจากการประชุมวันนี้แล้วก็จะนำข้อมูลที่ได้มาพิจารณาการเชื่อมโยงกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและหากมีพยานหลักฐานเข้าไปถึงบุคคลใดก็จะถูกดำเนินคดีทั้งหมดและจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้าส่วนกลุ่มพี่น้อง4บของนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรหรือเบนซ์เดมอนเบื้องต้นพบว่ายังอยู่ที่ต่างประเทศแต่หากใครมีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องก็จะขอ แต่หากใครมีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องก็จะขอศาลออกหมายจับได้ตามขั้นตอนถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศก็ขอหมายจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจสากลได้ พลตำรวจโทวรวัฒน์เปิดเผยอีกว่าการเสียชีวิตของพลตำรวจโทปัญญาปิ่นสุขเป็นคณะทำงานด้านการสอบสวนในคดีนี้ไม่มีความกดดันจากการกระทำคดีและเพิ่งได้คุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะมีการประชุมกันในวันนี้2เรื่องแต่หลังจากนี้ก็จะเสนอให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติตั้งประธานชุดสอบสวนชุดใหม่เพื่อให้คณะทำงานได้ขับเคลื่อนต่อ ต่อมานะครับเวลา 14 นาฬิกาชุดสืบสวนสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 ร่วมประชุมนะครับติดตามความคืบหน้าของคดีเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วชุดสอบสวนได้ไปสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเช่นดิวอริสราทองบริสุทธิ์รวมทั้งการสืบสวนหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม โอ้โหก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์มีข้อมูล ภาคประชาชนเนี่ยมีข้อมูลนะครับอยู่หลายๆส่วนนะครับก็ ไม่เชื่อมโยงกันบ้างเชื่อมโยงกันบ้างโอ้โหอะไรจนเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยแน่นอนครับว่าแต่ละอย่างเนี้ยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์หรือวงการพนันออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าเชื่อได้เลยว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องแต่จะสืบสาวราวเรื่องเนี่ยไปถึงไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างกับล่าสุดนี้คุณชูวิทย์ก็ไปอีกจุดหนึ่งนี้วันนี้คุณอัจฉริยะก็เอามายื่นนะครับเปิดอีกชุดหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูว่าสรุปแล้วว่า สามีนะครับของดาราที่ชื่อหอหีบเนี่ยนะครับ สามีของนักแสดงนะครับตัวย่อที่ชื่อหอหีบเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะแล้วก็กลุ่มดีเจนะครับกลุ่มดีเจเนี่ยเข้าไปพัวพันกับการทำเว็บพนันออนไลน์ซึ่งแน่นอนครับว่าเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เว็บ2เว็บโอ้โหมันมีเกลื่อนไปหมดซึ่งทุกวันนี้เวลาเปิดเข้าไปในโลกโซเชียลเปิดเข้าไปในโลกออนไลน์เนี่ยเราก็ยังเห็นนะครับการโฆษณาเว็บพนันโอ้โหอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บการพนันเว็บสล็อตเว็บแทงบอลรู้จักโอ้โหเกลื่อนไปหมดนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่นะครับจะปราบปรามอย่างจริงจังขนาดไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะจะเชื่อมโยงไปถึงแบบ ตัวการหลักๆหรือตัวใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าประชาชนคนไหนนะครับที่มีข้อมูลหลักฐานอะไรนะครับก็ เอาไปให้เจ้าหน้าที่ได้ตามที่เจ้าหน้าที่บอกแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าประชาชนธรรมดาเนี่ยคงไม่มีใครที่จะสามารถที่จะมีหรอกครับอย่าง คุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็ทำชมรมเกี่ยวกับชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยออกมาโอ้โหเป็น10 ปีแล้วเป็น10 ปีแล้วแน่นอนก็ต้องมีสายข่าวมีข้อมูลต่างๆอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับคุณชูวิทย์เอง ก็เป็นทั้งนักการเมืองนะครับเป็นทั้งข่าวมาก่อนนะครับแน่นอนครับว่าก็รู้จักคนนู้นคนนี้แล้วก็มีสายข่าวอยู่ภายในซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ออกมาเปิดเผยได้เพราะบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่น้ำดีหรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องการทำงานดีๆเขาไม่สามารถที่จะออกมา เขาเรียกว่าออกมา บอกได้ออกมานี่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันมีข้อมูลต่างๆที่เรื่องของการทำงานเรื่องอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาก็สามารถส่งให้ภาคประชาชนได้เช่นส่งให้คุณอัจฉริยะส่งให้คุณชูวิทย์ส่งให้คุณเอกสายใหม่ต้องรอดส่งให้คุณอากันจอมพลังเนี่ยเพื่อเอามาเปิดโปงข้อมูลหลักฐานพวกนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า คนเหล่านี้นะครับภาคประชาชนที่ออกมาตอนนี้ก็ต้องรับศึกหนักพอสมควรเพราะว่าเห็นหลายๆคนที่ออกมาเปิดโปงเนี่ยแล้วก็โดนดำเนินคดีนะครับโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยอย่างกับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรื่องของสวอุปกิจนะครับที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเนี่ยแต่คนที่ออกมาเปิดเผยอย่างคุณอัจฉริยะก็โดนฟ้องนะครับโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย50 ล้านคุณโรมรังสิมันต์โรมเนี่ยก็โดนไป100 ล้านแล้วก็ล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นคุณหมาแก่ที่เป็นนักข่าวเหมือนกันก็โดนอีก50 ล้านนะครับในข้อหาแต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาในการโดนพาดพิงแต่ก็สุดท้ายแล้วศาลจะว่ายังไงเราก็คงต้องรอดูกันและนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เพราะว่าคนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ มีอำนาจนะครับมีตำแหน่งมียศมีเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ใครที่เข้ามาเปิดเผยก็ต้องเรียกว่าโอ้โหก็ต้องสุดๆนะครับแล้วก็ต้องเชี่ยวชาญพอสมควรกับหลักฐานที่มีอยู่ถ้าหลักฐานไม่แน่นพอเกิดเจอฟ้องกลับก็ลำบากเหมือนกันก็อย่างกับตอนนี้เหมือนกับที่คุณอัจฉริยะโดนเองคุณอัจฉริยะเองเนี่ยทำเรื่องของชมรมมา นานพอสมควรแล้วก็คุณอัจฉริยะเองก็เคยนะครับไลฟ์สดแล้วก็เคยบอกว่าตัวเองนะครับตั้งแต่ทำชมรมมาเนี่ยโดนฟ้องร้องเรื่องข้อหาหมิ่นประมาทประมาณ200 ฝ่าคดีนะครับ200 ฝ่าคดีแต่ทุกๆคดีคุณอัจฉริยะก็สู้นะครับสู้แล้วก็หลุดรอดมาได้กับทั้งหมดนะครับเหลืออีกเพียงกับไม่กี่คดีแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าตราบใดที่คุณอัจฉริยะยังเดินเส้นทางนี้แล้วก็ยังไปอย่างเงี้ยคุณอัจฉริยะก็ต้องสู้ต่อไปแล้วก็โดนเรื่องของคดีเนี้ยนะครับคุณอัจฉริยะก็ต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่วันนี้นะครับคุณอัจฉริยะเองก็ได้มายื่นนะครับเอกสารต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับว่าให้ ทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ทำการรอดูนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับว่าคน สามีดาราสาวที่ชื่อหอช่องน้อยสีเนี่ยนะครับจะเป็นใครที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดก็ต้องรอติดตามกันเรื่องนี้ต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ